ก็คือชอบสี่สูบอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อือหือ
ของยามาฮ่าเขาเป็น R7 เขาสองสูบ
อ๋อ
ใช่
คือตอนนั้นเรามอง R6 แต่เขาไม่ผลิตแล้ว
R6 เลิกผลิต ใช่
แล้วเราก็ไม่อยากได้มือสอง
ใช่จริงจริงๆอยากได้แต่พ่อเขาไม่ชอบไม่อยากให้ซื้อมือสองครับเพราะว่าถ้าเอาก็ให้เอามือหนึ่งแต่ขอเป็นแบบของ
ก็เลย อ๋อพ่อไม่ชอบ อืม
Honda ดีกว่า
อ๋อพอได้มาวันแรกเป็นยังไง พอได้ก้าวขาคล่อมรถสีที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะ
รอบแรกไปดูคืออยากได้คันสีแดงเพราะว่าวางแผนไว้ว่าถ้าได้คันสีแดงจะแต่งแบบไหน
อ่า อ่าฮะ
วางแผนไว้หมดเพียงแต่ว่าตอนที่ไปดูอ่ะคันเนี้ยมันอยู่คันเดียวมันเป็นสีดำที่เหลืออยู่คันเดียว
เอ้า
แล้วมันโดดเด่นยังไงไม่รู้ผมอยู่ดีๆผมเดินไปแล้วก็ขึ้นคล่อมเลยเหมือนกับมันถูกโฉลกกับคันนี้
เฮ้ยอ๋อ อ๋อเห็นแล้วใช่เลย แต่โฟกัสคือกูจะเอาสี
ใช่ เจ้าสีแดงครับผม
แดงแต่พอไปเจอดำมันใช่
ใช่ฮะ ใช่มันรู้สึกแบบถูกโฉลกมากเลยต้องเป็นคัน้นี้แน่นอนต้องเอาเลย
โอ มันคือแบบพูดได้ง่ายคืออู้เนียงระออเลยเนาะ
ใช่แบบงดงามมาก
เออประมาณนั้นนะครับผมพอเจอปุ๊บเนียงระออก็ เรียบร้อยเลยสมโจยเลยนะครับ ก็ได้เป็น ตัวสีดำมาเลย ตอนแรกโฟกัสว่าจะเป็นสีแดง
ครับ
แต่ก็มาจบ เออแปลกดีเว้ยตั้งใจจะมาเอาสีนั้น แต่ก็มาได้สีดีก็เออ story ดี story ดี